ในทำการถ่ายทำโฆษณาดูแบบดูเหมือนกันเนาะแบบ
อุ้ย
เออ หลายซีนเลยค่ะเขินไหมคะตอนถ่ายต้องซูมหน้าอกต้องอะไรอย่างเงี้ย
เขินค่ะ เพราะว่ามันแบบ ก็แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ challenge แบบท้าทายเหมือนกันค่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็พยายามจะทำให้ภาพมันออกดูมาแบบ ให้มันดูเป็น comedy แบบตลกตลกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แฝงไปด้วยแบบเฮ้ยมันมันก็มีความเป็นโนโตมิสูงมากๆ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีความเป็นเราสูงมากๆอะไรเงี้ย
อย่างอย่างเรื่องท่าเต้นนี้ตั้งใจให้มันเป็นไวรัลที่ไปใช้ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยด้วย
ก็ตั้งใจนะคะ ก็เป็นท่าง่ายๆที่สามารถเต้นตามกันได้ แล้วก็มันบ่งบอกถึงแบบความมั่นใจ
อืม
เป็นแบบเป็นตัวโตโนมิเลยก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าจะเป็นช่วงแบบของผู้หญิงอะไรเงี้ยก็คือเราแบบสามารถแบบบอกผ่านทางท่าเต้นได้นะคะ
ค่ะ อย่างตัวเรามีโอกาสได้ใส่เองแล้วได้ได้รับประทานเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างเออ
ใช่ค่ะ อุ้ยก็ประมาณ จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทานผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้มากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบการบำรุงภายในอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จ้ะ
ก็ลองทานดูครั้งแรกไม่แพ้เอ้ยมันไม่แพ้
เออ
แล้วก็พอทานไปเรื่อยๆก็คือหน้าอกเริ่มกระชับมากขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆของผู้หญิงที่เป็นระบบภายในอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วยิ่งทานต่อเนื่องก็คือแบบดีเลยใช่ค่ะแล้วก็ช่วยปรับฮอร์โมนข้างในเราให้มันแบบสมดุลมากขึ้นด้วย
หลายคนอาจจะแบบอุ้ยกินแล้วจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าสะอึกขึ้นไหมหรือว่าจริงๆแล้วยังไงลูก
มันช่วยปรับฮอร์โมนนะบางคนก็มันหนูว่ามันแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ
อ่า
บางคนอาจจะกระชับมากขึ้นเต่งตึงมากขึ้นก็เลยทำให้ดูแบบหน้าอกใหญ่มากขึ้น
มันจะ
แต่ว่า
มันจะเห็นได้ชัดไหมอิงฟ้าถ้าเรากินไปแล้วเห็นแบบภายในกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆอะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกแล้วค่ะ กล่องแรกก็คือเริ่มที่จะเหมือนแบบฟูมากขึ้นตามไอ้นี่เลยค่ะอกฟูดูฟิตใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับมีเพื่อนๆว่าไงบ้าง กินเข้าไปแล้ว
เอาไปให้เพื่อนๆลองบ้างไหมอ่ะ
อ๋อมีมีค่ะ เพื่อนๆก็ชอบอะไรเงี้ยน้องๆก็ชอบที่ได้ทานกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆคือพวกหนูพักผ่อนกันน้อยมาก เราก็อยากแบบได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบเข้าไปดูแลข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
กินแล้วก็น่าจะทำให้เรามั่นใจขึ้นเนาะในเรื่องร่างกาย
แล้วก็เขาช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ คนที่สำหรับนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย ก็ช่วยได้เหมือนกัน
หลังจากนี้กลัวไหมว่าคนไปไหนมาไหนคนจะไม่มองหน้า
เออโฟกัสเรียกว่าโฟกัสผิดจุด
โฟกัสผิดจุด
ไม่กลัว มองอย่างอื่นก็ได้ค่ะไม่ว่า มองอย่างอื่นก็ได้ ไม่ติดไม่ติด
ได้
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากไปจ้า
อะไรนะคะ
ฝากหน่อยฝาก
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วย
อ๋อ ก็อยากจะฝากโนโตมินะคะ ไว้กับทุกคนเลย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แต่ละตัวพรีเซนเตอร์กว่าเราจะรับอะเราก็คัดแล้วคัดอีกเช่นเดียวกันค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ที่ติดต่อเข้ามาแต่ว่าเราเลือกแบรนด์นี้เพราะว่าเราได้ลองทานแล้วก็เห็นผลเองแล้วนะคะ ก็คือครบจบทุกปัญหาของผู้หญิงเลยก็คือโนโตมิค่ะ อยากให้ลองดูอกฟูดูฟิตจริง ๆ ค่ะ
ถามถึงเรื่องที่บ่นใน story อยากมีสองร่าง
เมื่อกี้เลยอยากมีสอง
อยากแยกร่าง
เกิด
ร่าง
อยากแยกร่าง
อะไรขึ้น
อ๋อ
คือยังไงคะมันมันเหนื่อยใช่ไหมหรือว่า
งานเยอะหรือเป็นยังไง
มันแยกไม่ทันเลยยังไงลูก
ไม่ใช่เหมือนแบบว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นคะคะอ้าว
โอเคโอเคโอเค
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็อยากดูแลแล้วก็งานก็ต้องทำมันเลย manage ไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
โอ้ยมันไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
เออ
เมื่อเมื่อไหร่ลูกถามแค่เมื่อไหร่
เออ
เมื่อไหร่
อ่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อ่ะแม่
วันนี้ค่ะ
วันนี้เลย
แต่ว่าก็สปีริตแรงก็ยังมา
เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบรีบกลับไปเลย
เอาที่ช่วย
อ่ะแล้วเดี๋ยว
ไหมคะ
เดี๋ยวทิชชู่ให้น้องด้วย
ทิชชู่มีทิชชู่ให้น้องหน่อย
แต่แต่แม่ก็โอเคเนาะได้ไปถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมครับความ
เออแต่เดี๋ยวเราก็รีบเคลียร์งานกลับไปหาแม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีไปอีกหนึ่งรายการค่ะ
คือเรียกว่างานก็ทิ้งไม่ได้แต่คุณแม่ก็ห่วงมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็คือให้เอ่อพี่ๆช่วยดูแลอยู่
อ๋อโอเค
ๆมันรู้สึกว่าความ
ก็ตอนที่ ก็กำลังสแกนสมองอยู่อะค่ะ
ความ ความรู้สึกเราตอนนี้มันแบบอยากจะไปแต่มันมันก็ด้วยภาระอะไร
ก็ด้วยด้วยหน้าที่ที่เราก็ต้องรับผิดชอบทำให้มันให้มันเรียบร้อยใช่ค่ะ
จริงๆขอพี่วัดไหมว่า สักวันหนึ่งหรือแบบเคลียร์ไปแป๊บเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีได้บอกไปแล้วค่ะแต่ว่าเราเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าทุกงานก็คือเรามีการเซ็นสัญญาแล้วอะไรหลายๆอย่างคือถ้าเราแบบเราเราไปแก้ไขแล้วมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยได้แต่ว่าทำให้แบบเสร็จเสร็จไป
ตอนนี้ก็เราก็ พร้อมลุยงานต่อแล้วเนาะมันใจมันแม้ว่า รู้สึกว่ายังไงทุกคนแบบให้กำลังใจเราเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ไม่กล้าอ่านอ่านแล้วก็แบบเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อยู่สุพรรณค่ะ
สุพรรณ หาเรื่องงานบ้างกัน
อ่าเรื่องงานบ้างอ่ะเห็นเออบิ๊กเมาน์เทนเห็นมีชื่อหลุดมายังไง
มันจะไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทนเนาะ
ดีใจมากเขาก็ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เราแบบก็ดูมาตลอดนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งมีชื่อเราอยู่ใน หนูเคยเป็นคนที่แบบไป list รายชื่อนักร้องคนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เหมือนแบบมีชื่อเราอยู่ก็เลยแบบดีใจถ้าได้ร่วมงานในคอนเสิร์ตก็คงจะดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือได้รับการติดต่อมาหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ หรืออาจจะติดต่อผ่านกองนั้นแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ก็คือรอ confirm
ใช่ค่ะ
อยากขึ้นไหมคะ
อยากค่ะ
เออ
อยากเพราะว่าโอ้มันก็เป็นเวทีที่ใครหลายๆคนก็อยากจะไปอยู่แล้ว
เหมือนปีนี้ระเบียบก็จะได้ไปขึ้นด้วยอันนี้จะไปเอ็กกันไหมหรือว่าอิงฟ้าก็จะไปในนามของอิงฟ้าเอง
ต้องรอลุ้นดูค่ะ อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก็ได้ทั้งหมดแล้วเนาะ
เห็นว่า เสียเบิ้มเขาอยากไปด้วยไหมคะ
อยากเขาชอบไปแล้วงานกลางคืนอ่ะ
เออ เออเหรอ
เราเราเคยไปในฐานะคนดูมาก่อนไหม
เอ่อตัวหนูเองยังไม่เคยไปใช่เพราะว่าก็จะมีช่วงที่แบบแบบช่วงงานเยอะจริงๆด้วยชนกันช่วงนั้นก็ทำขวัญนาคอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีโอกาสได้ไป
ก็อย่ารออัปเดตกันเนาะว่ายังไง จะมีอะไรไหมไปไม่ถูกแล้ว
แล้วคอนเสิร์ตตอนนี้เป็นไงบ้างเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็มี pattern โชว์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเราเข้าไปเหมือนเก็บรายละเอียดต่างๆ เรื่องท่าเต้นเรื่องโชว์ต่างๆ รับรองว่าสนุกแน่นอน บอกเลยว่าแบบสายย่อห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่า
เขาเรียกว่ามีมีทุกแนว
มีแต่เพลงแบบใช่ค่ะ สนุกสนุกก็คืออยากให้เป็นเวทีที่สร้าง คนกลับไปก็คือแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็ประทับใจให้ได้มากที่สุด
จะมีอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เราไม่เคยเห็นไหม
มีค่ะ
มันใกล้เข้ามาทุกวันแล้วอิงฟ้าตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ตื่นเต้นนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนที่หนูจะไปอินโดนีเซียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แขกรับเชิญล่ะคะ
อ่ะหลายคนต้องลุ้นแล้วว่า guest เนี่ยมันจะเป็นแนวไหนประมาณไหนพอจะแง้มแง้มไหม
เป็นพี่นักข่าวค่ะ
เป็นพี่เป็นพี่ณวัฒน์
ถ่ายงานตัวเอง
พี่นักข่าวจะได้
ขอ
เป็น
เตรียมตัวถูก
ทักซอยพวกพี่ได้ไหม
เป็นพี่ณวัฒน์ค่ะ
สักเพลงสักบทเพลงสักบทเพลงก็ได้นะ
เออ
มีมีค่ะ เกณฑ์รับเชิญมีค่ะ แต่ว่าขออุบไว้เพราะว่าแต่ว่าก็จะมีทั้งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่ามีใครบ้าง แล้วก็มีในส่วนที่ทุกคนก็คาดเดาไม่ถึงด้วย
กลัวกลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับไหมคะ แบบว่า ทีมงานอาจจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจเลย ค่ะ
โอเค
พอแล้วเนาะโอเคค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะ
ตาไหลคิดว่าไปไม่ถูก
ใช่
ก็
ก็คือทุกคน
แล้วก็นึกว่าเธอจะงานเยอะอะไร
พี่นึกว่าเธอบ่นพี่นึกว่าเธอบ่นงานอย่างเดียวไง
Sensitive
เพราะว่างานเยอะ
โอเคเข้าใจลูก
แล้วเสร็จอีกรายการนึงก็คือแว็บไปเลยป่ะหรือยังไงครับ
ก็